นั่งก่อนสิ
อ่าเร็ว อ่าอ่า
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you Happy birthday
to you Happy birthday to you ดูชีวิตกับหู Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเจ๊แยมถ่ายน้องพัดก่อน
เอาค่ะเร็ววันเกิดแล้ว
ให้เจ๊แยม ให้น้องพัดอวยพรเจ๊แยม
เอาค่ะเร็ว มาเร็ว
แล้วไปกับแปะ
ถ่ายกระแปะแล้วเรา
ให้อวยพร
ให้อวยพร
สุขสันต์วันเกิดนะคะเจ๊แยมบอกเนี่ย
เร็ว
เร็ว
ไม่เอาแล้ว อาป๋าอวยพร
เอาเลย
เร็ว
สุขสันต์วันเกิดอาคาเตแยม
อ่า bye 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 ทุกคน bye bye อ่ะ